ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครูบาอาจารย์ทุกท่านเพื่อนพี่น้องทุกท่าน กับผมนายเฉลิมพลแหวนทองเอกคณิตศาสตร์วันนี้จะมาพูดเรื่องทำไมโลกนี้ต้องมีครู ครูมีความจำเป็นอย่างไรต่อสังคม เทคโนโลยีมีความจำเป็นอย่างไรต่อครู เราจะมาเริ่มต้นที่ว่าทำไมโลกนี้ต้องมีครู เพราะโลกใบนี้เกิดขึ้นมาพร้อมทั้งมีมนุษย์แล้วอยู่รวมกันเป็นสังคม แล้วทุกคนบนโลกนี้ถ้าปราศจากการอบรมบ่มนิสัยให้เป็นคนที่มีคุณธรรมก็จะเกิดความวุ่นวายในสังคมนั้น แต่ถ้าทุกคนบนโลกนี้ได้ถูกอบรมสั่งสอน ให้มีความประพฤติที่ดีงามมีระเบียบวินัย ก็จะอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ดังนั้นแล้วโลกของเราไม่ว่าชาติไหนก็ตามชนชั้นไหนก็ต้องมีครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนเหมือนลูกของตน คนทุกคนทุกอาชีพในโลกต้องมีครูเป็นที่พึ่ง ต่อไปนะครับครูมีความจำเป็นต่อสังคมอย่างไรนั่นคือ สังคมได้ยกย่องให้ครูเป็นปูชนียบุคคลเป็นผู้ประเสริฐและประสาทความรู้สร้างความเป็นคนอบรมสั่งสอน เด็กให้เป็นเด็กที่ดีของสังคมและคนในสังคมก็ได้บอกไว้ว่าครูคือผู้สร้าง หรือเปรียบไว้ว่าครูคือเรือจ้าง ที่คอยรับคนไปส่งถึงฝั่งนั่นเอง ต่อไปก็เกี่ยวกับเทคโนโลยีมีความจำเป็นอย่างไร ต่อครูเทคโนโลยีนั้นใช้ในการสอนหนังสือให้กับเด็กๆจากการเรียน บนกระดานดำพัฒนามาอธิบายบนเครื่องฉายหรือ PowerPoint และอีกมากมายดังนั้นแล้วในสมัยปัจจุบันเทคโนโลยีก้าวไกลไปกว่าเดิม เมื่อก่อนต้องส่งงานบนโต๊ะอาจารย์แต่ปัจจุบันเทคโนโลยีนั้นมีการพัฒนาก็คือนั่นก็คือส่งงาน ทางอินเทอร์เน็ตได้ โลกของเราต้องมีครูเพราะครูก็คือพ่อแม่ และคนทุกคนก็ยอมรับนับถือผู้ที่สั่งสอนนั่นก็คือครู ผมก็ขอฝากบทกลอนไว้หนึ่งบทกลอนนะครับ คำว่าครูเปรียบไว้ได้หลายอย่าง เปรียบเรือจ้าง รับส่งผู้โดยสาร ให้พ้นฝั่งมหาชลาคารได้ข้ามผ่านถึงฝั่งสมตั้งใจ เปรียบแสงเทียนส่องสว่างทางมืดมิด เพื่อให้ศิษย์แจ่มกระจ่างทางการศึกษา จากไม่รู้ทั้งเขา เบาปัญญา กับเก่งกล้าเลิศล้ำเพราะร่ำเรียน ก็ขอขอบคุณบทกลอนนี้นะครับ สวัสดีครับ